เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จริงแล้วไฮเทคใช่ไหม แมนแล้ว
ยังนี่ไง
รอยชาเยอะไหม
ไฟเยอะอยู่ เหลือเยอะอยู่
อันนี้ต้าต้องร้องได้แน่นอน
อ๋อ
เขาก็เปิดอะเนาะอยู่ห้องนะ นี่แหละเขาฟังกับแคทนี่แหละเขาถึงแบบโอ้โห
ฟังไวชมพูเหรอ
มันเพราะเนาะแบบ
เออ
เฮ้ยแบบอะไรคนอะไรน่ารักขนาดนี้น่ะ
เออน่ารัก เสียงมันเป็นเอกลักษณ์
ธรรมชาติน่ะมันเป็นธรรมชาติของมันเนาะ
เพลงเนี้ยฝรั่งเอามาสอนพวกเขาเนื้อหาเอาเพลงมาสอน
เห็นยังก็ว่าประทาน
ถ่ายวีโอเหรอคะ เสร็จแล้วค่ะ
มันหยังละบัดนี้โอ๊ย
วันนั้นพ่อค้นกระเป๋า เจอคนมา เอาคนมา เอามาส่งแม่บ้าน เอาคนเยอะ
ลูกพ่อลูกแม่ไม่ได้ เป็นตั้งใจเรียน
ประธาน ถามเอาลงเด้อว่ะ
ไม่เคยถามเลย
ดูดิ
วันนี้นักเรียน
คนละสีกัน
เลิกเที่ยงนะครับ คุณครูก็สบาย นั่งโซเลกัน
ลิปซิงค์จะถ่ายให้ ลิปซิงค์เลย เอาเลยดิ เอามาอีกอันนี้จะถ่ายให้นะโอ้ย ท่านประธานทำอะไร ถ่ายวีดีโอแน่ๆเลย
Someone like you.
คือ กูถ่าย